สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้านักลงทุน สำหรับคลิปนี้นะคะ ป้าจะมา พาทำ staking นะคะ เหรียญ IOST นะ หรือพูดง่ายๆก็คือฝากประจำแบบกินดอกนะคะ ฝากฝากแบบประจำเพื่อกินดอกนะคะ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะ แค่เอาเงินเข้าไปไว้ในบัญชีฝากประจำนะคะ แล้วก็นอนรอดอกเบี้ยง่ายๆเลยนะคะ เอาละค่ะ เราไปเริ่มต้นกันเลยนะคะ เริ่มต้นให้มาที่หน้าแรกหรือหน้าหลักของ BINANCE ก่อนนะคะ เมื่อเข้ามาที่หน้าหลักแล้วก็กดมอค่ะ นี่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ มอ เมื่อกดมอแล้วนะคะ ก็กดไปที่ Staking นะคะ ตรงนี้นะคะ กด Staking อ่า เมื่อกด Staking แล้วนะคะ ในช่องค้นหานี้นะคะ เราก็ เอ่อ ค้นหากดตรงช่องค้นหาปั๊บนะคะ แล้วเราก็ไล่ลงมาข้างล่างนะคะ ก็จะเห็น IOST ก็กดเลือก IOST นะคะ โอ้ IOST ตอนนี้ถ้าเราฝาก สิบห้า วันนะคะ จะได้ดอกเบี้ยต่อปีนะ ยี่สิบสี่จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้า สามสิบ วันนี้ได้ แปดจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าฝาก หกสิบ วันได้ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตอนนี้มันหมดแล้วนะคะ ขึ้นตรงนี้ว่าหมดแล้ว ก็จะฝากประจำแบบ หกสิบ วันไม่ได้นะคะ มีฝากประจำ เก้าสิบ วันได้ดอก สิบเจ็ดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ว่าหมดแล้วเหมือนกันนะคะ ตอนนี้มีให้เลือกระหว่าง สิบห้า กับ สามสิบ นะคะ ป้าก็จะเลือก สิบห้า วัน เพราะว่า เอ่อ สิบห้า วันนี้จะได้ดอกเบี้ยต่อปีมากกว่านะคะ แล้วก็ระยะเวลาในการที่จะฝากประจำเนี่ยสั้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าอีก สิบห้า วันข้างหน้า เอ่อ มันจะปลดออกมาใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เราอยากจะขายนะ สมมุติว่าเหรียญมันดีดพอดีนะคะ เราก็จะได้ขายได้ง่ายๆเลย แต่ถ้าสมมุติว่าเรายังไม่ขายเราก็เอาเข้ามาทำ staking ไว้เหมือนเดิม วนไปแบบนี้นะคะ ดีกว่าอยู่เฉยๆเนาะ ฝากประจำกินดอกดีกว่านะคะ ทีนี้ เอ่อ ดอกเบี้ย ยี่สิบสี่จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาจะจ่าย เอ่อ ให้เราทุกวันนะคะ คือเอา สามร้อยหกสิบห้า วันมาหารเฉลี่ย แล้วก็จ่ายให้เราทุกวัน เอาละค่ะ ป้าจะพาทำแล้วนะคะ กดตรงแถบเหลืองๆที่เขียนว่า stake ตอนนี้นะคะ กดไปเลยค่ะ ปึ้ง เอาละค่ะ ทีนี้พอกดไปแล้วนะคะ เราก็จะใส่ เอ่อ เหรียญจริงๆของป้ามีทั้งหมดตอนนี้ IOST พันกว่าเหรียญนะคะ แต่ว่าป้าจะลองใส่ให้ดูว่า ถ้าในกรณีที่เราฝาก หนึ่งร้อย เหรียญนะคะ เอ่อ สิบห้า วันเนี่ย สิบห้า วันนะคะ เราจะได้เหรียญทั้งหมดอยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตัวหนังสือเขียวๆตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะได้ เอ่อ หนึ่งเหรียญนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ ที่เราจะได้นะคะ ทีนี้ เอ่อ ถ้าสมมุติว่าเราฝาก หนึ่งพัน ล่ะ อ่า หนึ่งพัน สิบห้า วันเสร็จสิ้นไปเราก็จะได้ประมาณที่ สิบ เหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นป้าจะฝาก เอ่อ ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เขาให้ฝากขั้นต่ำที่ หนึ่ง เหรียญ IOST นะคะ แล้วก็สูงสุดที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์หนึ่งสามสองเจ็ดแปดสี่ IOST นะคะ เพราะฉะนั้นป้าก็จะฝาก เอ่อ ประจำในครั้งนี้นะคะ ก็คือ หนึ่งพัน แล้วก็แปด เอ่อ IOST นะคะ ตัวทศนิยมนี้ป้าจะไม่อ่านนะคะ ทีนี้วันที่ staking ก็คือวันนี้นะคะที่เราฝากเนาะ แล้วเขาจะเริ่มคิดดอกให้เราวันที่ สิบห้า นะคะ วันที่ สิบห้า เดือนมิถุนายนนะ เราฝาก สิบสี่ เริ่มคิดดอก สิบห้า นะคะ งวดดอกเบี้ยก็คือ หนึ่ง วันเขาจะจ่ายให้เราทุกวันเข้ากระเป๋า Spot Wallet ของเรา เราไม่ต้องมากดอะไรทั้งสิ้นนะคะ มันจะเด้งเข้าไปให้เลยนะคะ วันสิ้นสุดการจ่ายดอกเบี้ยก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมิถุนายนปีนี้นะคะ เพราะว่าเราทำการฝาก สิบห้า วันเนาะ อืม ทีนี้ระยะเวลาของการทำการถอนก็มัน มันจะใช้เวลา หนึ่ง วัน นั่นหมายความว่าเงินจะเข้า เงินทุนเราเงินต้นเราน่ะจะเข้ากลับเข้าไปในบัญชีสปอตจะประมาณวันที่หนึ่งนะคะ ประมาณวันที่หนึ่งนะ อ่า เดือน เดือนเจ็ดนะคะ อ่า ทีนี้ดอกเบี้ยที่เราจะได้รับ average per year นะคะ ก็คือค่าเฉลี่ยต่อปีก็คือ ยี่สิบสี่จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เหรียญเขาจะจ่ายให้เรา ยี่สิบสี่จุด สี่เก้า เหรียญต่อปีนะคะ แต่ทีนี้ เอ่อ เขาจำกัดแค่ สิบห้า วันนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอา เอ่อ เอา ยี่สิบสี่จุดสี่เก้า เนี่ยนะคะ ไปหาร สามร้อยหกสิบห้า วันก่อนนะคะ ยี่สิบสี่จุดสี่เก้า ไปหาร สามร้อยหกสิบห้า วัน แล้วจึงจะเป็นค่าเฉลี่ยดอกเบี้ยต่อวันนะ แล้วก็ค่อยเอาไปคูณ สิบห้า อีกทีหนึ่งนะคะ จึง จึงจะได้เป็นดอกเบี้ยออกมานะคะ ต่อวันที่เขาจะจ่ายกระเป๋าใส่กระเป๋า เอ่อ สปอตให้เรานะคะ แต่ดอกเบี้ยที่จะได้รับโดยประมาณทั้งสิ้น เอ่อ ที่เราฝากเหรียญพันกว่าเหรียญเนี่ยนะ ภายใน สิบห้า วันเนี่ย เราจะได้ทั้งสิ้นเนี่ย สิบจุดหนึ่งสี่หก เหรียญโดยประมาณนะคะ เหรียญนี้คือ IOST นะคะ อ่า ฉันได้อ่านและยอมรับเราก็กดไปนะคะ เสร็จแล้วก็กดยืนยันการซื้อนะคะ หรือยืนยันการฝากนั่นเองก็กดไปปึ้ง เรียบร้อยนะคะ ยืนยันการล็อกแล้วได้เครื่องหมายกลมๆสีเขียวแล้วก็ เครื่องหมายถูกสีขาวนะคะ อันนี้คือเรายืนยันการล็อกแล้วเราทำการฝากประจำสำเร็จแล้วสำหรับเหรียญ IOST นะคะจำนวนที่ฝากหรือล็อกก็คือ หนึ่งพันแปด เหรียญ IOST นะคะ วันที่ล็อกก็คือ สิบสี่ ส่วนวันที่มันจะถอนออกเองอัตโนมัติก็คือวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดนะคะ เอาละค่ะ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นนะคะ การทำ staking เหรียญ IOST ง่ายๆแค่นี้เลยนะคะ เอาละค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้ามีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของคุณป้านักลงทุนนะคะ ในทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ เราต้องหมั่นศึกษาหาความรู้ หาประสบการณ์ ทดลองด้วยเงินน้อยๆก่อนนะคะ แล้วก็บริหารความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนให้ดีนะคะ ใช้เงินเย็นในการลงทุนคริปโต เป็นเงินเย็นที่เย็นๆนะคะ ยังไม่มีเวลากำหนดเงื่อนเวลาที่ว่าจะต้องใช้หรือจะต้องเอาไปจ่ายดอกเบี้ยจ่ายหนี้นะคะ ต้องเป็นเงินเย็นจริงๆนะคะ จึงจะเอามาลงทุนในตลาดคริปโตได้นะคะ แล้วก็ใช้หลักการซื้อถือยาวใจเย็นๆนะคะ แล้วทุกท่านก็จะประสบผลสำเร็จเองนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ ป้าเป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ